คนเกิดราศีพิจิก ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรตัวคุณ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูพร้อมรวยปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปใครอยากเรียนโหรเรียนไพ่กดจิ้มเข้าไปใครอยากบูชาของมงคลกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงวันนี้อาจารย์เจ้าไพ่ ฤาษีตาทิพย์ ฤาษีเปิดกรรมมาทำนายดวงชะตาสำหรับคุณใครที่เป็นสายสะสมไพ่ใครที่เป็นสายบรมครู องค์ปู่ฤาษีอยากบูชาไพ่อยากบูชาวัตถุมงคลกดจิ้มเข้าไป ตั้งจิตนิ่งๆการเงิน ช่วงนี้ ตัวคุณ โลเลไม่มั่นใจ ลังเลเพราะเคยมีอุปสรรคและบั่นทอนความเชื่อมั่นศรัทธาอาจจะมีลดน้อยลงไปเพราะว่า โดนมาแยะ ไปช่วยคนนั้นคนนี้นะครับผิดพลาดมาเยอะโดนมาแยะนะครับแต่ก่อนเคยมั่นใจแต่ช่วงนี้ความมั่นใจลดลง ดวงตัวคุณเป็นคนมีโชคมีดวงมีลาภและเลขอยู่ใกล้ๆตัวคุณไม่เลขไม่ได้ไกลเลขต่างๆคุณเจออยู่เสมอไม่ว่าเลขบ้านเลขรถเลขโทรศัพท์มีเกณฑ์ที่จะอยู่ใกล้ตัวเวลาออกมาแล้วก็ลองอ๋อทุกที ตัวคุณ ต้องหมั่นพูดหมั่นเจรจา จะทำให้สิ่งดีๆบังเกิด มีเกณฑ์ที่ได้รับโชคจากการค้าขายการใช้วาจาเป็นทรัพย์และมีโอกาสที่จะหมดไปกับ เงินเกี่ยวกับโซเชียลหรือออนไลน์ หากทำเกี่ยวกับโซเชียลหรือออนไลน์จะดีมาก ตัวคุณได้ดีเพราะปากได้ดีอยากค้าขาย อยากจะ ทำสิ่งต่างๆในโซเชียลอยากได้การพูดอยากได้การเจรจา เพื่อได้สิ่งดีๆใครที่รอเอกสารรอสัญญารอการช่วยเหลือรอให้ใครมาช่วยมีโอกาส ประสบความสำเร็จ เรื่องการงานในช่วงนี้ระมัดระวังปัญหาการบาดหมางปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจระวังเจ้ากรรมนายเวรตามมาในเรื่องของรูปแบบของการทำงานมีการบิดเบียนมีการเอารัดเอาเปรียบหรือเกิดคู่อริเกิดขึ้นในการทำงานขอให้อดทนขอให้อย่าวีนอย่าเหวี่ยงแก้ไข ด้วยสติ เรื่องการงาน เครียดในเรื่องของปัญหาเก่าปัญหาเดิม มีคนเอาปัญหามาให้ต้องพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ตัวคุณพยายามที่จะมุ่งทางธรรม ใจบุญใจกุศล พยายามทำผลบุญ หนุนนำให้ตัวคุณดีขึ้น ช่วงนี้มีความเครียดหน่อยนะ มีทุกข์ในใจ โดยเฉพาะเรื่องของงาน ต้องแก้ปัญหาเก่าๆเดิมๆ ที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้น เรื่องความรัก ช่วงนี้จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหนักมาก พาคู่ไปทำบุญหนุนดวงชะตา รักเขาจะต้องทุกข์เพราะเขา พื้นดวงชะตา รักใครมักเป็นผู้เสียสละ ตัวคุณต้องยอม หรือเวลาที่ทะเลาะเบาะแว้ง ตัวคุณต้องยอมแฟนคุณ เจ้ากรรมนายเวรมาติดตาม เจ้ากรรมนายเวรมาตามทัน ให้ระวังไว้ มีคนสาปแช่ง มีคน เครียดแค้น มีคน สาปแช่ง มีคนทำให้ตัวเรารู้สึกกังวลใจ และ ทำให้เรา มีความทุกข์ร้อนใจ ในเรื่องความรักนั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น พื้นดวงชะตาเปลี่ยนแปลงตัวใหม่ ปรับปรุงตัวใหม่ ตัวคุณช่วงนี้อาจจะต้องแอคทีฟหรือว่ากล้าลุยกล้าสู้ สิ่งดีๆในเรื่องของความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้ ปู่อยากจะบอกอยากจะแนะนำว่าในเรื่องของความรักตัวคุณอาจจะปากตรงปากแรงมีอะไรคาใจไม่พูดไม่บอกกันระวังระเบิดลง เพราะ ตัวคุณปากตรงปากแรงทำอะไรแล้วก็จะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือนะครับให้สงบนิ่งให้อดใจนะครับ อย่าพึ่งไปวีน อย่าพึ่งไปเหวี่ยงนะครับ พยายามนับหนึ่งถึงร้อยให้ได้เวลาที่จะคุยกัน มีเกณฑ์ที่จะหวังดีกับคนอื่น และตัวเองเป็นทุกข์เสียเอง หวังดีต่อชาวบ้านผลสุดท้าย เจอโทษทุกข์เป็นทุกข์ในใจเสียเอง มีโอกาสได้คุยได้เจรจา เป็นผู้หวังดีซึ่งกันและกัน แต่ตัวคุณหรือตัวเขามักจะ มีใครอีกคนหนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะคุยกันได้ มีโอกาสที่ได้คุยได้เจรจา เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนที่หวังดี ต้องระวังเรื่องไปหวังดีกับชาวบ้านเกินเหตุแล้วตัวเองจะลำบากในภายหลัง เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เลขปาฏิหาริย์ของตัวคุณได้แก่ หกเก้าหนึ่งสามเจ็ด หกหนึ่งสามเจ็ดหกเก้าใครเห็นเลขนี้พิมพ์ ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูพร้อมรวยปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด
บูอะไรบูแล้วเฮงอย่างตรงจุดอาจารย์แนะนำ บูชาสาลิกาลิ้นทองมีน้ำมันจันว่าน ยันอักขระณเมตตาบูชาสี่สี่เก้าทำพิธีแล้ว สาลิกาลิ้นทองเน้นการพูดการเจรจา การพูดเจรจาเป็นทรัพย์กระดกลิ้นได้เงินพูดอะไรคนรักพูดอะไรคนหลงพูดอะไรมีเสน่ห์จันว่านเรียกทรัพย์ เรียกการเงิน เรียกการค้าขาย เรียกคนอุปถัมภ์ พูดแล้วได้ทรัพย์พูดแล้วได้การเงินพูดแล้วได้คนอุปถัมภ์ พูดแล้ว ได้สิ่งดีๆปกติสี่เก้าเก้าจัดโปรสี่สี่เก้าเท่านั้นสาลิกาลิ้นทอง เหมาะกับตัวคุณมากๆตัวคุณบางทีก็ปากตรงปากแรง บางทีตัวคุณก็หงุดหงิดหุนหันพลันแล่นได้ง่าย แนะนำตัวคุณมีสาลิกาลิ้นทอง เพื่อเน้นการพูดการเจรจา หนุนดวงชะตา พูดแล้วแฟนรักพูดแล้วแฟนหลงพูดแล้วมีเสน่ห์จันว่านใครที่ดวงตกยกมือขึ้นใครที่ดวงชะตาช่วงนี้สั่นคลอนมาก หนูอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตแนะนำตัวคุณบูชา ยันพระอรหันต์แปดทิศอักขระพม่ารามันยันอักขระร้อยแปดครอบดวงชะตาสายขาว ทางอาจารย์จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดครอบชะตาสายขาวส่งไปให้ตัวคุณที่บ้าน ใครดวงตกปีชงฐานดวงชะตาติดขัดการเงินเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์ฐานดวงชะตาเล่นโชคเล่นลาภวืดซ้ายวืดขวาอาจารย์จะเอา ยันอักขระครอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดส่งไปให้คุณที่บ้าน ใครที่บอกว่าชีวิตติดขัดหนักมากแนะนำให้ตัวคุณบูชายันพระหันแปดทิศ หรือยันพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดีหนุนนำดวงชะตาตัวคุณกดจิ้มเข้าไปบูชาได้เลย สี่สี่เก้าหนุน นำดวงชะตาหนุนวาสนา แนะนำเลยว่าใครที่อยากปลดล็อกในดวงชะตาอย่างตรงจุดแนะนำมาเปิดดวงชะตาเพื่อไขวิบากกรรม ตอนนี้อาจารย์จัดโปรจุกๆ หกเก้าเก้า สามสิบนาที ดูดวงแล้วตัวคุณสามารถปลดล็อกในดวงชะตาตัวคุณได้จริง วิธีหนุนดวงชะตาแล้วตัวคุณต้องระแวดระวังวิบากกรรมตัวคุณ วิบากเรื่องอะไร กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม อาจารย์หนูจะรวย หนูจะรุ่ง หนูจะรอด หรือไม่รอด ตัวคุณมาดูดวงชะตาได้เลย เพราะการที่ตัวคุณได้มาเจออาจารย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง ขอให้ดวงเปิดรับทรัพย์รักโชคมีความสำเร็จทุกประการ